สวัสดีครับ มาแนะนำแบตอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นแบตของยี่ห้อ Amaron ในตระกูล Hi-Life นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น แปดสิบห้า ดี ยี่สิบสาม แอล รุ่นนี้จะทำทั้งขั้ว R และขั้ว L นะครับ ในรูปจะเป็นขั้ว L นะครับ ตระกูล Hi-Life ของ Amaron เนี่ย รับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ ก็จะใช้งานได้ทนนะครับ เพราะว่าในแผ่นธาตุเนี่ยมีส่วนผสมของ silver หรือแร่เงินนะครับ Amaron จะมี สอง รุ่นนะครับ ในตระกูล Amaron Hi-Life เนี่ยประกัน สอง ปี ส่วนในตระกูล Amaron Go เนี่ยจะประกัน หนึ่ง ปีนะครับ เจ้ารุ่นนี้เป็นขนาด Amaron Hi-Life รุ่นประกัน สอง ปีนะครับ มีโค้ดรุ่นว่า แปดสิบห้า ดี ยี่สิบสาม แอล เดี๋ยวเราลองมาดูเจ้ารุ่นนี้ดูนะครับ ลักษณะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้แอมป์ฮาวประมาณ หกสิบห้า แอมป์ฮาวนะครับ ซี ดี เอ ที่แจ้งมาคือ ห้าร้อยห้าสิบ ซี ดี เอ ค่า อาร์ ซี เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ minute นะครับ มาดูเจ้าตัวนี้ อ่า ก็จะมีหูหิ้วลักษณะนี้เป็นเปลือกสีเขียว Amaron รุ่นนี้เป็นประเภท เอส เอ็ม เอฟ นะครับ เอส เอ็ม เอฟ หมายถึงว่าเราไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งาน แต่ Amaron ส่วนใหญ่จะทำมามีฝาให้เราเปิดเช็คน้ำได้ ก็คือถ้าเกิดดูฝาด้านบน สอง ชิ้นเนี่ยงัดออกมา ถ้าเกิดน้ำพร่องหรือน้ำแห้ง เราสามารถเติมน้ำกลั่นได้ปกตินะครับ อ่า ไม่ควรเติมกรดลงไปเพิ่มนะครับ แนะนำให้เติมน้ำกลั่นปกติ ถ้าเราเติมกรดเพิ่มเข้าไปเนี่ยทำให้แบตเรามีซัลเฟตเกาะเร็วนะครับ อายุการใช้งานจะสั้นลง มาดูเจ้ารุ่นนี้ เจ้ารุ่นนี้มีขนาดความกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร ความยาว สองร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร ส่วนความสูงจากฐานถึงขั้วแบต สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ มาดูสเปครุ่นนี้ เป็นแบต สิบสอง โวลต์ หกสิบ แอมป์ฮาวนะครับ แต่แอมป์จริงๆเนี่ย หกสิบห้า แอมป์ฮาว ซี ดี เอ ที่แจ้งมา ห้าร้อยห้าสิบ ซี ดี เอ อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ มิลนะครับ ส่วน ซี ดี เอ วัดจริงเนี่ย ก็จะได้ประมาณ หกร้อย ถึง หกร้อยห้าสิบ ซี ดี เอ นะครับ อันนี้ผมทำการ test ด้วยเครื่องวัดตัวนี้นะครับ ลูกนี้วัดได้ หกร้อยยี่สิบ ซี ดี เอ นะครับ จะนิยมใช้กันในรถเก๋ง รถเก๋งขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ ใช้ได้เครื่องยนต์ถึง สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ซีซี เจ้ารุ่นนี้ในยังใช้แทนรถกระบะในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า สองจุดห้า หรือ สามพัน ก็ยังไหวนะครับ เพราะว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยแผ่นธาตุทำออกมาได้ทนใช้งานได้นานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยใส่ในรถ ยี่ห้อไหนรุ่นไหนได้บ้างนะครับ ลองไปดูกันนะครับ ที่นิยมใช้กันอันนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะครับ Mirage เราใส่ใหญ่ได้สุดก็คือไซส์นี้นะครับ ก็ถือว่าเหมาะนะครับ ใส่ Mirage ก็ใช้ได้ทนเลยนะครับ แล้วยังใส่ใน Mitsubishi Attrage นะครับ ตัวนี้วางใน Mitsubishi Attrage ในพวก Mitsubishi Lancer ก็วางได้นะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ และ <coughs> Mazda สอง Mazda สอง ก็ใส่รุ่นนี้ใน Mazda สอง ดีเซลนะครับ แล้วก็ใน Mazda สาม นะครับ ก็แนะนำใส่รุ่นนี้นะครับ ส่วนในพวก Nissan ก็ใส่รุ่นนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เป็น Nissan March เราก็จะวางรุ่นนี้เหมือนกัน แล้วก็ใน Nissan Almera นะครับ แล้วก็ Nissan Note นะครับ ในรถเก๋งใหญ่อย่าง Nissan Teana Teana ก็ใส่รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นก็ยังอยู่ในพวก Toyota Camry นะครับ อันนี้ก็วางรุ่นนี้ได้นะครับ ใส่เจ้ารุ่นนี้เนี่ยใส่มันจะใช้งานได้นานกว่ารุ่นอื่นนะครับ หรือในพวกรถรถเล็กที่ใส่พวก สี่สิบห้า แอมป์มาอย่างพวก Toyota Yaris Vios หรือว่า Altis อ่าตัวนี้เราแปลงใส่ขนาด หกสิบห้า แอมป์ตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าช่องที่ให้มาใหญ่พอนะครับ อ่าในพวกอันนี้ใส่ในกระบะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ บางคนไปแต่งมามีท่อท่อใหญ่นะครับ ถ้าเราวางลูกใหญ่มันจะติดนะครับ ตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ทนมากๆนะครับ อ่าอันนี้ในในรถเก๋งโปรตอนนะครับ ก็วางรุ่นนี้ได้นะครับ แล้วก็ Subaru XV นะครับ อันนี้ก็ใส่รุ่น แปดสิบห้า ดี ยี่สิบสาม แอล ตัวนี้ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ Amaron ทำออกมา แล้วก็มีรถใช้เนี่ยหลายรุ่นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งของ Amaron Amaron Hi-Life แปดสิบห้า ดี ยี่สิบสาม แอล รับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ สถิติสถิติการใช้งานสูงสุดเนี่ยรุ่นนี้ก็ถึง ห้า ปีนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้อีกหนึ่งรุ่นของ Amaron นะครับ สวัสดีครับ